สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง The Language of the Universe กันอีกครั้งนะคะ วันนี้บีจะมาพูดเกี่ยวกับการอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ บังเอิญได้ไปอ่านสรุปหนังสือนะคะ จากบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งเขาสรุปหนังสือเรื่อง The Power of Now ค่ะ ที่เขียนโดยคุณเอ็กฮาร์ท โทเร่ค่ะ แปลโดยคุณพนี ชูจิรวงศ์นะคะ อันนี้จะตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เขาบอกว่าการมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นหลักคำสอนที่ฟังดูคุ้นหูนะคะของศาสนาพุทธ หากแต่มุมมองของคุณแอคฮาร์ทโทเล่ทำให้ ผู้ที่สรุปเข้าใจว่าสติ มีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ การปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในห้วงแห่งกาลเวลาของความคิด นั้นเป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจของเรานะคะ การกลับมาอยู่กับปัจจุบันจึงดูเหมือนจะเป็นหนทางเดียว ที่ทำให้เรามีความสุขและเข้าใจความหมายของชีวิตได้อย่างแท้จริง เขาบอกว่าความคิดค่ะ อุปสรรคสำคัญของการตื่นรู้ ความผิดพลาดขั้นพื้นฐานของเราคือ การยึดโยงตัวเองกับความคิดนะคะ เรามักคิดถึงสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วในอดีต ชอบกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความเศร้าหมองเสียใจกับสิ่งที่เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอดีตนะคะ หรือแม้แต่ความยินดีปรีดา กับความสำเร็จที่ผ่านพ้นมารวมถึงความกลัว ความกังวล กับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตสิ่งเหล่านี้ค่ะ เกิดจากการที่เราติดอยู่ในห้วงเวลาแห่งความคิดทั้งสิ้น ความคิดทำให้เราละทิ้งปัจจุบันและมองข้ามตัวตนที่แท้จริงคือ จิตแท้เดิมหรือจิตเดิมแท้ของตนเองไป การยึดโยงกับความคิดทำให้เราสร้างตัวตนจอมปลอมที่เรียกว่าอัตตาขึ้นมา อัตตาก็คือเปลือกนะคะ จะหล่อเลี้ยงตัวเองให้คงอยู่ด้วยอดีตและบอกคุณว่า อดีตคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ และยังขยันฉายภาพอนาคตอยู่ตลอดเวลานะ มันจะพยายามบอกคุณว่าหากสิ่งนี้สิ่งโน้นและสิ่งนั้นเกิดขึ้นคุณจะรู้สึกอย่างไร อัตตาทำให้เรารับรู้ปัจจุบันอย่างผิดเพี้ยน มันทำให้เรามองปัจจุบันผ่านดวงตาแห่งอดีต หรือ ลดทอนปัจจุบันให้เหลือเพียงหนทางสู่จุดหมายด้วยการสร้างภาพอนาคตในใจขึ้นมาทดแทน การตื่นรู้ค่ะคือ การสลัดตัวเองออกมาจากความคิด ทำลายตัวตนจอมปลอมหรืออัตตาทิ้งไป การออกมาจากความคิดค่ะไม่ใช่การห้ามคิดนะคะ แต่เป็นการเฝ้าดูการเกิดขึ้นของความคิด มันฟังเสียงในใจของคุณ รับรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร ฟังอย่างเป็นกลาง อย่าตัดสินหรือตำหนิสิ่งที่ได้ยินนะคะ เมื่อคุณรู้ว่าตัว ของคุณกำลังคิด คุณจะสามารถแยกตัวออกมาจากความคิด และเข้าถึงความสงบภายในใจอย่างแท้จริงได้นะคะ จงอยู่กับปัจจุบันค่ะ และให้ความสำคัญกับอดีตและอนาคต เท่าที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตก็พอนะคะ อัตตาและความกลัวค่ะ เมื่อเรายังยึดติดกับสิ่งที่ใจคิดนะคะ อัตตาเนี่ยจะเข้ามาปรุงการในชีวิตเรา อัตตาเป็นภาพลวงนะคะ ที่เปราะบาง มันจะมองว่าตัวเองถูกคุกคามตลอดเวลา และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกกลัว อัตตากลัวตายค่ะ กลัวถูกทำลาย อัตตารับไม่ได้หากมันต้องเป็นฝ่ายผิด หากเราสลัดตัวเองออกมาจากความคิดได้นะ คุณจะไม่สนใจว่าคุณเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ความโหยกระหายลึกๆว่าต้องเป็นฝ่ายถูกจึงไม่มีอีกต่อไป นอกจากนี้ อัตตายังผลักดันให้คุณรู้สึกลึกๆว่า ยังขาด ยังไม่เต็ม ยังต้องการเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีมากมายสักเพียงใดนะ ความจริงเรื่องนี้คุณจะรู้ดีเมื่อความตายย่างกายเข้ามา ความลับแห่งชีวิตคือจงตายก่อนความตายค่ะ ทำลายอัตตาของคุณด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วคุณจะพบว่ามันไม่มีหรอกค่ะความตาย อยู่กับปัจจุบันค่ะ กุญแจสำคัญคือการปิดฉากภาพลวงแห่งกาลเวลา การยึดกับความคิดเป็นการยึดติดในกับดักแห่งกาลเวลา ทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่เพียงความทรงจำและความคาดหวังนะ เท่านั้นค่ะ ทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับอดีตและอนาคตตลอดเวลา ซึ่งทั้งคู่นะล้วนเป็นสิ่งสมมุติค่ะ ความทุกข์นั้นค่ะอาศัยอยู่ในลำธารแห่งกาลเวลา หากเราแยกตัวออกจากความคิดหลุดออกมาจากห้วงแห่งอดีตและอนาคต กลับมานะอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์ก็จะมาลายหายไป เพราะความทุกข์ไม่สามารถอยู่รอดในปัจจุบันขณะได้ จงเฝ้าดูจิตนะทั้งความคิดและความรู้สึก และการตอบสนองของคุณต่อสถานการณ์ต่างๆ โดยอย่าตัดสินค่ะ อย่าวิเคราะห์ อย่าเปลี่ยนให้มันเป็นปัญหา มันถามตัวเองว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นภายในตัวฉัน แล้วคุณจะรู้ถึงบางอย่างที่มีพลังค่ะ เหนือทุกสิ่งที่คุณสังเกตเห็น นั่นคือภาวะรู้ตัว อันสงบนิ่ง ขอแทรกในเนื้อรู้ตัวสงบนิ่งก็คือการมีสติสัมปชัญญะนั่นเอง อย่ากังวลกับผลของการกระทำไง แค่ใส่ใจในสิ่งที่ทำก็พอค่ะ ผลมาจากมาตามทางของมันเอง เมื่อคุณเป็นอิสระจากห้วงเวลาทางจิตนะคะ คุณจะไม่ไล่ล่าเป้าหมายอย่างบ้าคลั่งนะ ด้วยแรงขับจากความกลัว ความโกรธ ความไม่พอใจ หรือการอยากเป็นที่ยอมรับนะคะ คุณจะไม่คาดหวังอย่างเพ้อเจ้อว่าใครหรืออะไรในอนาคตจะมาช่วยคุณ คุณจะมีพลังของความสนุก ก็เรียกพลังความจอยนะ และความเบิกบานกับสิ่งที่คุณทำค่ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง เมื่อคุณเป็นตัวตนที่แท้ คุณจะล้มเหลวได้อย่างไรคะ เมื่อคุณชนะแล้ว เราชนะอยู่แล้วในทุกขณะนะคะ การเข้าถึงภายในอะค่ะ การทำสมาธิเป็นประตูสำคัญสู่การเข้าถึงกายภายในนะคะ เราอะค่ะ รับรู้ถึงลมหายใจเข้าออก โดยอย่าคิดถึงมัน แค่รู้สึกค่ะ จะทำให้คุณสามารถดึงจิตออกจากความคิดได้ ความเงียบก็เป็นอีกประตูหนึ่งนะคะ ที่สามารถเข้าสู่ภายในได้ จงใส่ใจกับความเงียบมากกว่าเสียงที่ได้ยิน ตั้งใจฟังความเงียบจากภายนอกนะ จะก่อให้เกิดความเงียบภายในและเมื่อจิตนิ่ง ประตูจะเปิดออก เขาเรียกว่ามีจิตที่แหลมคมสามารถเข้าไปเปิดประตูหรือเชื่อมต่อกับจิตภายในได้นั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์และจิตตื่นรู้ ความทุกข์ที่เกิดจากความสัมพันธ์มักเกิดจากอัตตาที่ยังดำรงอยู่นะคะ คุณต้องเลิกตัดสินตัวเองจากนั้นนะคะ ก็เลิกตัดสินคนรักด้วยยอมรับในสิ่งที่คนรักของคุณเป็น โดยไม่ตัดสินหรืออยากเปลี่ยนแปลงเขาหรือเธอในทางใดทางหนึ่ง หากทำเช่นนี้ได้นะคะ คุณจะอยู่เหนืออัตตาทันที ความสัมพันธ์มีไว้ให้คุณมีสติรู้ตัว ไม่ได้มีไว้ให้คุณมีความสุขนะ จงมองหาความสัมพันธ์เป็นดั่งการฝึกจิตวิญญาณ คนรักของคุณนะชอบเอาแต่ใจ ขี้หึงนะคอยคุมแจ หากคนรักของคุณทำในสิ่งที่ขาดความรู้ตัว และไม่รู้เท่าทัน จงอย่าตัดสินหากแต่ให้คุณเฝ้าดูค่ะ ปฏิกิริยาตอบสนองของตนเอง และปล่อยให้มันเป็นไป Let it be ค่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว คุณสามารถเสนอความคิดและแสดงความรู้สึกได้ทันทีที่เกิดเรื่อง หากแสดงความรู้สึกโดยไม่ต้องตำหนิติเตียน หัดฟังคนของคุณอย่างเปิดอกและไม่ต่อต้านนะคะ มีสติอยู่กับปัจจุบัน จำไว้ว่าอัตตาต้องการปัญหา ความขัดแย้งมาหล่อเลี้ยงความรู้สึกแบ่งแยกนะ หากคุณแสดงความรู้สึกอย่างผู้ตื่นรู้ว่าอัตตาของอีกฝ่ายจะอ่อนแอลง ความรักและความเบิกบานนะจะเข้ามาแทนที่ คู่ของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปในที่สุดค่ะ เหนือทุกข์และสุขคือความสงบในหัวข้อ ความสุขนั้นน่ะขึ้นกับเงื่อนไขที่เรารับรู้ว่าดี แต่ความสงบนั้นไร้เงื่อนไขค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณแค่ปล่อยให้มันเป็นไป ทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้วค่ะ มันเป็นลักษณะสำคัญของการให้อภัยนะคะ หากเราให้อภัยในทุกขณะจิต ด้วยการปล่อยให้มันเป็นอย่างที่เป็น ย่อมไม่มีอะไร ไม่มีการสะสมความขุ่นเคืองที่ที่ต้องให้อภัยในคราวต่อไปอีกนะคะ หากคุณรู้สึกว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามา คุณอาจไม่สามารถเป็นสุขได้จริง แต่คุณอยู่อย่างสงบได้ หากคุณรู้จักละวางนะคะ คุณจะรู้สึกสงบภายใต้ความเศร้าโศก คุณจะสัมผัสถึงจิตปัจจุบันและความสงบภายในได้ อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะคะ จาก บล็อกเกอร์ค่ะ คุณธีรศักดิ์ บล็อกเกอร์มีเดียมนะคะ ก็ต้องขอ ขอบคุณค่ะ คุณธีรศักดิ์ที่ได้เขียนบล็อกไว้และอ่านและค่อนข้างจะเข้าใจ แล้วมันสามารถเชื่อมโยงมากับ สิ่งที่พี่ได้ไปเรียนรู้ปฏิบัติมานะคะ ก็คือเรื่องการทำสมาธินั่นแหละค่ะ การมีสติและสัมปชัญญะค่ะ การระลึกรู้สึกตัว การมองดูจิต มองดูความรู้สึกตัวเองว่า ณ ปัจจุบันขณะค่ะ เรารู้สึก อย่างไรนะคะ เท่าทัน เขาเรียกว่าเท่าทันอารมณ์ เท่าทันทุก สภาวะที่มันเข้ามากระทบต่อจิตอะค่ะ ตาเห็น ก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ก็คือจิต ส่วนใหญ่มันจะมากระทบแล้วมันส่งมาที่จิตอะค่ะ ส่วนใหญ่ ตาเห็นแล้วรู้สึกอย่างไร ปากรับรสแล้วรู้สึกอย่างไร ลิ้นรับรสแล้วรู้สึกอย่างไร หูได้ยินแล้วรู้สึกอย่างไรคะ กายได้รับสัมผัสแล้วรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหรืออะไร อบอุ่น หนาว อะไรก็ว่าไปค่ะ ใจค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นใจ ทุกอย่างมันเกิดมาจากจิตก่อนนะคะ แล้วมันจะออกมาทางกาย สะท้อนออกไปค่ะ อาจจะสะท้อนมาเป็นความ อาจจะคิดก่อน จิตคิดแล้วมันสะท้อนไปเป็นคำพูดนะคะ ถ้า เราเท่าทันเนี่ย เท่าทันความคิด ความรู้สึกของตัวเอง เราจะแค่รับรู้ค่ะ แล้วก็วางมันลง การอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างที่ในหนังสือได้เขียนไว้เลยค่ะ The Power of Now ของคุณ เอ็กฮาร์ท โทเล่ค่ะ ก็คือปัจจุบัน มันจะไม่มีห้วงของเวลาค่ะ ห้วงของปัจจุบันจะอยู่แค่เป็นปัจจุบันที่เป็นจุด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 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่มีอดีตและอนาคต มันจะทำให้เราอยู่บนเส้นระนาบแห่งความ นิ่งว่างสว่างสงบ และสามารถกลับเข้ามาเชื่อมต่อ กับภายในของเราด้วยจิตที่เป็นสมาธินะ ทำสมาธิด้วยจิตที่มีสติและมีสัมปชัญญะสติก็คือ ระลึกรู้สึกตัว สัมปชัญญะรับรู้ เท่าทันในตัวเองค่ะ ว่าณปัจจุบันนี้ เรามีความรู้สึกหรือมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น เมื่อเท่าทันแล้วเราก็ดับมันลงค่ะ ก็คือหลัก แห่ง พุทธะนะคะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ หาเหตุให้เจอค่ะ อริยมรรค หาเหตุให้เจอ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะค่ะ มีทุกข์ก็ต้องหาเหตุแห่งทุกข์นะใช่ไหมคะ ดับเหตุให้เจอ ถ้าดับที่เหตุผลมันก็จะหายไปเองอะค่ะ มรรคก็มีองค์แปด ก็ปฏิบัติกันตามนั้นนะคะ ศึกษาในทางพุทธศาสนามันจะมี ข้อมูลเหมือน เหมือน เหมือนแต่ละสถานที่หรือแต่ละ ศาสนาค่ะ ล้วนจะสอนให้ทุกคนเป็นคนดี แต่บางทีในการ มันแค่คำบัญญัติหรือคำพูดแค่นั้นนะคะ ที่เขาจะเอามาใช้ สอนให้คนที่เข้าใจหรือ ฟังแล้วเข้าใจแนวทางนั้นมากกว่าแนวทางนี้มากกว่า จริงๆแล้วมันเป็น คำจำกัดความหรือคำพูดที่มันต่างกันไป แต่ความหมายโดยแท้ลึกซึ้งก็คือเดียวกันนะหมายความว่ามันคืออะไรคะ เขาเรียกว่าสัจธรรมความเป็นจริง ธรรมะค่ะ ธรรมะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาสนานะคะ แต่ธรรมะมันเป็นหลักสัจธรรมความเป็นจริง ที่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะค่ะ ที่ทุกคนสามารถตระหนักและตื่นรู้ได้ด้วยการหันกลับเข้ามาสู่ภายในใจของเรา ภายในจิตของเราอะค่ะ เชื่อมต่อค่ะ เมื่อเราตื่นรู้เราจะรู้ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลยจริงใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนที่ตัวเองเดียว ปรับจากภายใน เปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอก เมื่อเราเปลี่ยนข้างนอกก็เปลี่ยนเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนได้เพราะอะไรคะ เพราะว่าเรารู้และเราเท่าทันเราอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ อยู่กับปัจจุบันขณะ มันก็ได้เขาเรียกว่าตามที่ทางคุณแอคฮาร์ตเขียนนะ The Power of Now ก็คือการอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ มันมี power มากเลยนะคะ ถ้าเราเข้าใจคำว่า now ตรงนี้จริงๆ คือ now ของเขาคือปัจจุบันขณะ ทุกๆขณะนะคะ ขณะที่มันขยับขยับขยับไป ทุกขณะเซลล์เราได้ตายไปแล้วค่ะ จริงเราได้ตายทุกขณะนะคะ มีการเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาของเซลล์ แล้วมันก็รวมกันไปเรื่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง แต่บางทีเราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเราไม่เท่าทัน จริงๆแล้วเซลล์มันตายแล้วมันก็เกิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ร่างกายของเรา สิ่งที่เป็นตัวตนเราจริงก็คือเป็นจิตนะคะ จิตเป็นประภัสสรซึ่งมีพลังงานที่เป็นพลังงานความรักอันบริสุทธิ์นะคะ พลังที่เอามาจากพลังงานต้นธาตุกำเนิดเดียวกันหมดอะค่ะ อยู่ที่ว่าจะเลือกลงมา และเขียนบทในแต่ละภพแต่ละชาติกันมาอย่างไร หรือว่าซอแผนที่ตั้งใจไว้ว่าอย่างไร เพื่อลงมาทำอะไรคะ เรียนรู้ค่ะ จิตวิญญาณต้องการจะเรียนรู้ วิญญาณต้องการจะเรียนรู้ เมื่อเขารับรู้บทต่างๆ แล้วก็จะไปต่อค่ะ เมื่อจบทุกบทที่เขาต้องการแล้ว ก็กลับคืนสู่พลังงานต้นธาตุกำเนิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับซอแผนของเขาค่ะ โซแผนหรือแผนที่ชีวิตที่เขาที่เขาเขียนไว้เองอะค่ะ ว่าแต่ละดวงจิตต้องการอะไรยังไงก็อยู่ที่แต่ละคนนะคะ ที่ว่าจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน แต่ขอให้ไม่ว่าจะเดินไปอย่างไรเส้นทางไหน ไม่มีมืดไม่มีสว่าง เพราะว่าทุกคนแค่เขียนบทว่าฉันต้องการเล่นบทนั้นบทนี้เหมือนบทละครแค่นั้นนะคะ มันก็เป็นละครที่เรามองดูเฉยๆ ในขณะที่เรากำลังแสดงกำลังเล่นอยู่ก็อาจจะมีคนผู้ชมอะค่ะ มองดูเราอยู่ตรงที่ไหนสักแห่งก็ได้ เราก็ไม่รู้หรอก ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติและสัมปชัญญะ แล้วจงอยู่กับปัจจุบันขณะ เขาขอให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งของคำว่าปัจจุบันขณะ เข้าใจอย่างลึกซึ้งของคำว่า the power of now นะคะ ว่ามันมีศักยภาพเพียงใดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ยังไง หรือจะเปลี่ยนแปลงหรือยกระดับจิตวิญญาณนะคะ ยกระดับพลังงาน ความถี่และแรงสั่นสะเทือนของเราได้ยังไง เมื่อเรามีความสุขอะค่ะ มีความรักเป็นผู้รู้ผู้ตื่นหลักๆคือ ตื่นแล้วต้องเป็นผู้เบิกบานนะคะ เบิกบาน เบิกบานไม่คือความสุขอะมันเป็นความถี่ที่สูงนะคะ ความสุขมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วมีอะไรอะมันจะมีความเมตตา มีแต่ความรักอันบริสุทธิ์อะค่ะ มันเป็นความถี่ที่สูงที่ช่วยยกพลังงานความถี่ของตัวเราเองนี่แหละ เริ่มจากตัวเราและขยายไปสู่วงกว้างสู่บุคคลภายนอก คนรอบข้างและขยายไปสู่วงกว้างไปสู่ทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาลมหาอนันตจักรวาล เมื่อความถี่มารวมมาสูงทุกอย่างมันก็ยกระดับขึ้นไปสู่มิติที่มันสูงสูงขึ้นไปได้อย่างง่ายดายค่ะก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะสามารถยกระดับตัวเอง ก้าวข้ามบททดสอบต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายด้วย คำว่าการอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ วันนี้บีก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ยังคงติดตามและรับฟัง ข้อมูลหรือว่าองค์ความรู้ที่บีได้รับและรวบรวมมา อยากจะส่งต่อค่ะ ให้ทุกท่านได้รู้ในวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ยังรับฟัง และฝากติดตามและ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และบอกต่อเพื่อนนะคะ แล้วก็ มาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ